บทนำ ภูมิภาคตะวันออกกลางเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับโลก โดยหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการกำหนดยุทธศาสตร์และความมั่นคงในภูมิภาคนี้คือประเทศอิสราเอล ด้วยการเผชิญหน้ากับศัตรูทั้งในรูปแบบกลุ่มติดอาวุธและรัฐที่มีอุดมการณ์ตรงข้าม อิสราเอลจึงได้ดำเนินปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความมั่นคงภายในและปราบปรามภัยคุกคามจากภายนอก หนึ่งในปฏิบัติการที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษในปี 2025 คือ Operation Red Wedding ซึ่งเป็นการรุกทางทหารที่อิสราเอลอ้างว่า มีเป้าหมายเพื่อกำจัดแกนนำกลุ่มติดอาวุธที่เชื่อมโยงกับอิหร่านและเครือข่ายของฮามาส บทความนี้จะเจาะลึกถึงปฏิบัติการ RedWedding และปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องโดยพิจารณาทั้งในด้านเป้าหมายยุทธวิธีผลลัพธ์และผลกระทบทางการเมืองระหว่างประเทศ รวมถึงวิพากษ์จากมุมมองสิทธิมนุษยชน 1. ภูมิหลังของความขัดแย้ง อิสราเอลตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งกับกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา เฮสบอลเลาะห์ในเลบานอน และกลุ่มติดอาวุธชีอะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในซีเรียและอิรัก ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านยิ่งทวีความตึงเครียดขึ้นหลังจากการสังหารนายพลกาเซมโซเลอิมานีและความล้มเหลวของข้อตกลงนิวเคลียร์ JCPOA อิสราเอลเชื่อว่าเครือข่ายของอิหร่านกระจายอิทธิพลเข้าไปในภูมิภาค และสนับสนุนการส่งอาวุธและเงินทุนแก่กลุ่มติดอาวุธเพื่อต่อกรกับอิสราเอล ปฏิบัติการ RedWedding จึงเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ การโจมตีก่อนเพื่อป้องกัน Preemptive Strike ซึ่งอิสราเอลเคยใช้มาแล้วในอดีต เช่นในปฏิบัติการโอเปร่า โจมตีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของอิรักในปี 1981 2. เนื้อหาปฏิบัติการ RedWedding 2.1 ชื่อและที่มาของชื่อ RedWedding คำว่า RedWedding มาจากซีรีส์ชื่อดัง Game of Thrones ซึ่งตอนดังกล่าวเต็มไปด้วยการลอบสังหารและความรุนแรง จึงเป็นสัญลักษณ์ขององค์การจู่โจมแบบสายฟ้าแลบและรุนแรงในเวลาสั้น ชื่อรหัสนี้จึงสื่อถึงธรรมชาติของปฏิบัติการที่มุ่งกำจัดเป้าหมายในระยะเวลาอันสั้นและอย่างรุนแรง 2.2 เป้าหมายของปฏิบัติการ จากรายงานที่รั่วไหลและการเปิดเผยจากฝ่ายอิสราเอล ปฏิบัติการ RedWedding มีเป้าหมายหลักคือ สังหารผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮามาสและเครือข่ายแนวร่วมในซีเรีย ทำลายเส้นทางลำเลียงอาวุธจากอิหร่านผ่านซีเรียเข้าสู่เลบานอน ส่งสัญญาณถึงอิหร่านว่าอิสราเอลสามารถเข้าถึงและโจมตีเป้าหมายในภูมิภาคได้อย่างแม่นยำ 2.3 การดำเนินการภาคสนาม ปฏิบัติการ RedWedding ดำเนินการในรูปแบบผสมผสานขององค์การใช้ อากาศยานไร้คนขับ UAVs หรือโดรนโจมตีเพื่อระบุเป้าหมายและลอบสังหาร เครื่องบินขับไล่ F-35 IRD สำหรับโจมตีเป้าหมายเชิงลึกในซีเรีย หน่วยรบพิเศษไซเยเรตมาดคาวสำหรับปฏิบัติการภาคพื้นดินในบางพื้นที่ เป้าหมายส่วนใหญ่ถูกรายงานว่าอยู่ในเขตชานเมืองดามัสกัส ใกล้กับฐานทัพของกองกำลังชวดซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษของอิหร่าน 3. ปฏิบัติการที่เกี่ยวข้อง นอกจาก RedWedding ยังมีปฏิบัติการอื่น ๆ ที่ดำเนินการพร้อมกันหรือก่อนหน้าเพื่อสนับสนุนเป้าหมายเดียวกัน เช่น Operation Black Dagger ปฏิบัติการไซเบอร์ที่อิสราเอลใช้เพื่อเจาะระบบการสื่อสารของกลุ่มติดอาวุธในกาซา Operation Silent Horizon การลาดตระเวนและสกัดขบวนลำเลียงอาวุธในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน Operation Broken Sword การจู่โจมเป้าหมายภาคพื้นดินในเลบานอนผ่านหน่วยรบพิเศษ 4. ผลลัพธ์ของปฏิบัติการ 4.1 ด้านยุทธศาสตร์ ความสำเร็จในการสังหารเป้าหมายระดับสูง อิสราเอลอ้างว่าสังหารผู้นำระดับสูงของฮามาสได้มากกว่า 8 ราย ยับยั้งการส่งอาวุธ การทำลายเส้นทางลำเลียงจากอิหร่านชะลอกระบวนการส่งเสริมกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ได้ชั่วคราว ข่มขวัญเชิงจิตวิทยา การใช้ชื่อปฏิบัติการที่สื่อถึงความรุนแรงทางจิตใจอาจส่งผลต่อขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม 4.2 ด้านผลกระทบทางการเมือง ความตึงเครียดระหว่างประเทศ อิหร่านประณามการกระทำของอิสราเอลและขู่ว่าจะตอบโต้ในเวลาที่เหมาะสม การเคลื่อนไหวของรัสเซียและซีเรีย ทั้งสองประเทศประณามอิสราเอลและเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเข้าแทรกแซง ปฏิกิริยาสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร สหรัฐอเมริกาสนับสนุนสิทธิในการป้องกันตัวของอิสราเอล แต่แสดงความกังวลต่อความเสี่ยงที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งระดับภูมิภาค 5. มุมมองด้านสิทธิมนุษยชน องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch และ Amnesty International ได้ตั้งคำถามต่อความชอบธรรมของปฏิบัติการ RedWedding โดยชี้ว่า การลอบสังหารเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่พลเรือนอาจละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ การใช้โดรนโจมตีอาจทำให้เกิดความเสียหายข้างเคียง หรือการสูญเสียชีวิตของพลเรือน การไม่เปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะเกี่ยวกับการประเมินเป้าหมายอาจทำให้ตรวจสอบไม่ได้ว่ามีการละเมิดสิทธิหรือไม่ 6. การตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม หลังจากปฏิบัติการ RedWedding กลุ่มฮามาสและเฮสบอลเลาะห์ได้ออกแถลงการตอบโต้ และเริ่มดำเนินการโจมตีทางอากาศและการยิงจรวดสู่ดินแดนของอิสราเอล ฮามาสเริ่มยิงจรวดคาซัมจำนวนมากเข้าไปในเทลอาวีฟและแอชโดด เฮสบอลเลาะห์ยิงจรวดจากเลบานอนตอนใต้สู่เมืองไฮฟา มีการปะทะตามแนวชายแดนที่รุนแรงมากขึ้นระหว่าง IDF กับกลุ่มติดอาวุธในซีเรีย 7. วิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเห็นว่า ปฏิบัติการ RedWedding เป็นสัญญาณของแนวโน้มใหม่ในสงครามสมัยใหม่ ซึ่งเน้น การผสมผสานเทคโนโลยีและข่าวกรอง เพื่อโจมตีแบบ Pinpoint Accuracy การลอบสังหารแทนการสู้รบแบบเปิด เพื่อลดความสูญเสียภายใน การใช้สื่อและสัญลักษณ์ในการสื่อสารเจตนารมณ์ของรัฐไปยังทั้งศัตรูและประชาคมโลก 8. บทสรุป ปฏิบัติการ RedWedding แสดงให้เห็นถึงความสามารถของอิสราเอลในการบูรณาการเทคโนโลยี ข่าวกรองและกำลังทหารในระดับสูงเพื่อรับมือกับภัยคุกคาม ความสำเร็จของปฏิบัติการในเชิงยุทธศาสตร์นั้นไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการตั้งคำถามทางจริยธรรมและผลกระทบทางมนุษยธรรม ขณะที่อิสราเอลยังคงยึดหลักการโจมตีเชิงรุกเพื่อป้องกันภัย Offensive Defense ความท้าทายสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงและความชอบธรรมทางกฎหมายระหว่างประเทศ หากแนวโน้มเช่นนี้ยังคงดำเนินต่อไป อาจนำไปสู่การปะทะที่ขยายวงกว้างขึ้นในภูมิภาค และยิ่งทำให้ความหวังสันติภาพในตะวันออกกลางเลือนลางลงอีกขั้น หากคุณต้องการบทสรุปแบบอินโฟกราฟิก หรือวิดีโอสคริปต์สำหรับหัวข้อนี้ สามารถแจ้งได้ครับ